วันที่ สิบห้า ยินดีต้อนรับ สู่การเริ่มต้นสัปดาห์ที่สาม แบบฝึกสำหรับวันนี้คือ การรับรู้ สิ่งที่จะให้ทำคือ ขอให้คุณถามไปยังจักรวาล ให้ช่วยส่งสัญญาณ หรือสัญลักษณ์อะไรก็ได้ ที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้คุณพัฒนาตัวเองต่อไปได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ และอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ ควรรู้เกี่ยวกับตัวตนของคุณ ชีวิตของคุณ และภารกิจของคุณต่อโลกใบนี้ เราขอแนะนำให้คุณถามจักรวาลออกไปตั้งแต่เช้า รวมถึงถามไถ่จากผู้คนในหลายๆพื้นที่ในชีวิตของคุณ บันทึกสิ่งต่างๆที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโน้ต แบบฝึกนี้ได้เรื่อยๆ ได้หลายครั้ง ในวันนี้ตั้งแต่เช้า จนถึงช่วงค่ำก่อนห้าทุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งที่ท่านได้กับเพื่อนๆของท่านในห้องนี้ ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้ เพื่อยกระดับการฝึกของท่านในทุกๆวัน พิมพ์เวลาก่อนกดส่งการบ้าน และเก็บยอดเหรียญสู่ความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ต่อท้ายการบ้านด้วยนะ เช่น เย้ วันนี้ส่งการบ้าน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีได้ห้าเหรียญ ข่าวดีสำหรับวันนี้ เพื่อให้เวลาท่านได้เพียรถามตั้งแต่วันเริ่ม ตั้งแต่เริ่มวัน และรอคำตอบจากจักรวาลได้ตลอดทั้งวัน ท่านสามารถส่งการบ้าน เข้ามาได้เป็นระยะระยะ ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงห้าทุ่ม ทุกท่านที่ส่งการบ้านก่อนห้าทุ่ม จะได้ห้าเหรียญทุกท่าน อ่านจบแล้วกดไลค์ใต้โน้ตนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ